สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Julek channel ครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ดูบรรยากาศที่ภูไฮตากนะครับ วันนี้ก็จะกลับชัยนาทนะครับ เราจะแวะไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยครับผม ตื่นเช้ามาก็เห็นภูเขา เห็นหมอก เห็นก้อนเมฆ ได้ยินเสียงนก แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ และได้อยู่กับครอบครัว ก็มีความสุขมากๆแล้ว EP นี้ผมไม่ตัดเลยนะครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายยาวๆ ผมขี้เกียจตัด ขี้เกียจกอก็เลย ดูไปเรื่อย ใครอยากข้ามก็กดข้ามได้เลยนะ ใครอยากกอก็กดกอไปดูช่วงอื่นๆก็ได้นะครับผม ตัดมาอีกทีก็ขอสวีทนะครับผม นี่เป็นไง คุณแฟนผมเป็นไง นี่แอปเป็นงั้นเนี่ย คนส้นตีน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ที่ตื่นเช้าไม่ใช่อะไรนะครับ ผมนึกว่าหมอกมันออกมาตอนเช้า แต่คนแถวนั้นบอกว่าวันนี้หมอกไม่ค่อยมี แต่สักพักหนึ่งก็ฝนตก ทีนี้หมอกมันก็ขึ้นมาเยอะครับ ลองดูครับ เนี่ยผมถ่ายไปนานเลย
ถึงตอนนี้ผมถ่ายไปยาวเลยครับ ตอนนี้ก็หมอกกำลังขึ้นเรื่อยๆ ผมถ่ายยาวๆเลย ผมไม่ได้กอความเร็วให้มันเร็วก็ ใครไม่ดูก็ ข้ามก็ได้นะครับ หรือกอก็ได้นะครับ มาไปดูท้ายๆกันเลย ท้ายๆไปเที่ยว ทุ่งดอกไฮเดรนเยียที่เขาค้ออีก
บรรยากาศยามเช้า ถึงภูเขา บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ หมอกกำลังขึ้น ขึ้นมาแล้ว ไม่น่าเชื่อจะได้มาเจอ
เออมันก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
ฝนตก
แค่ฝนตกนิดเดียวเอง
ขึ้นเลย
เนี่ยถ้าเกิดพ่อไปนั่งเมื่อวานนะ
สวยเลย
นี่ถอดเสื้อเดินไปแน่นะ
หนาวสิ
อีกนานเจ๊ไม่ลงง่ายหรอก
อ่า จังหวะขึ้นมาเรื่อยๆ ถ่ายอย่างนี้ อยากรู้มันจะขึ้นมาเยอะขนาดไหนเอา
ถ่าย
จังหวะ กดตั้งกล้อง
ไว้ไง
สองกล้องเลย
ถ่ายไว้ไง
บอสนู่นระเบียงอ่ะ
เอาไหม
ส่อง
เปิดน้ำ
สวยเลย
ขึ้นแล้ว
กล้องมาไปถ่ายหน่อย
ขึ้นแค่ตรงนี้เนี่ย ขึ้นจะไปแล้ว ร้อนแค่ไหน ร้อนแค่ไหน วิดีโออะ หนึ่งสอง
เล่นหมวกเห็นไหม
อุ้ยเห็นมากลูก
แต่งตัวแล้วก็
เห็น สองลูก
ขึ้นเรื่อยอะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดขึ้นเลย
นู่นขาวหมดแล้วนะฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ยัง ไม่อ้อมไม่ออกไม่โอบอ้อม
ผู้โชคดีเลย
การช่างกล้องอ่ะ
ถ่ายอย่างเงี้ย
เหลี่ยมได้ด้วยนะ
ถ่ายอย่างนี้เนี่ย
อ่า
พอชอบถ่ายอย่างนี้ถ่ายบางทีถ่าย
อ๋อถ่ายอย่างเงี้ย
ใช่ถ่ายใต้ต้นไม้แล้วมัน เนี่ยดูดิ ดู
เออมันก็ได้นะ
ยังไม่เห็นตัวบอสเลย
อ้าว ไม่ได้ขึ้นมาถึงเราไหมเนี่ย ไม่ถึงอ่ะ
ไม่กล้องถ่ายเอง
เออสวยเอาดิเอาหมดอ่ะพอถ่ายอ่ะมันก็สวยอ่ะ
สองภาพ เมื่อกี้นี้ก็สามภาพ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอาหมดนะ เอา เอาหมดเลย คือดีอ่ะเนี่ยมีพ่อมาอย่างงี้วะ ดีวะ
ส่งมาให้จอยแล้ว
อะไรนะ
ฮะดีนะพ่อมาด้วย
ทำไม
ได้รูปสวยเยอะจากพ่อเลย <laughs> รูปถ่ายตัวเองกล้องตัวเองไม่ค่อยมี แตกแล้วอ่ะ มันฮึบฮึบอยู่ข้างล่างเขาก่อไฟกันช้าเปล่าวะแม่ ข้างล่างเขาก่อไฟกัน
เรา
เออเขาเผาถ่านเปล่า โอ้ฝั่งนู้นเขาได้เดินอาบน้ำแล้วเดินแม่งเดี๋ยวรอ อาบน้ำเสร็จก่อนเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้น
มันไม่น่าจะหมดง่ายอ่ะ
เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่าจะหนาขาวแล้วฝั่งนู้น
ตื่นแต่เช้า
เจ้าของว่ารถเก๋งมาเลย
ขึ้นไหมพี่บอกขึ้นนิดๆไหนๆก็เลยไปนู่นขึ้นแล้วขาวไป
เขาบอกขึ้นนิดๆปุ๊บพอเขาไปปุ๊บมันก็ตีขึ้นมาเลย ฝนมันตกแล้วมันไปทำปฏิกิริยาไงวะ
ไอขึ้น จืดความชื้นไอ
เออ
สวยเนาะ
น่ามันขึ้นเรื่อยเลยตรงนู้นก็ช่องนะ
ใช่มันเลาะไปเลย
น่าขึ้นหมดเลย ดูดิขึ้นหมดเลย ขึ้นทั้งเขาอ่ะ เฮ้ย เอาจัด เอาจัด ขึ้นจริงเนี่ยขึ้นเป็นกลุ่มๆเลย ตั้งไว้อย่างนี้เนี่ย ดูดิจะขึ้นสุดตรงไหน
เห็นแบบในจอใหญ่ๆน่าจะดี ใส่คอมพิวเตอร์ดู
น่าจะแจ่ม
หลังจากรอหมอก หนาผมก็จะพาไปเดิน กินร้านกาแฟบนเขานะครับ ไปกันเลย
ได้ ไปดู สวนเสวนาคาเฟ่ ใช่ปะพับลมหน่อย วางไว้ข้างหน้าร้านเนี่ย ไม่
หมอกมาหาเราแล้ว
หมอกมาหา
นางมาแล้ว
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ขึ้น
<laughs> ขึ้นอยู่แล้วล่ะไปขึ้นหน่อยอ่ะ
มันก็ขึ้นสักหน่อยใช่ไหม
เมื่อวานก็มีแต่มันอยู่ไกลแต่วันนี้มันมาหาเราเลย
เอาชาเขียวค่ะ
ชาเขียว
ชาเขียวเย็น
เย็นนะหวาน
หวานปกติ
เอาโกโก้หวานน้อย
ผม
ไปเดินไปถ่ายรูปเล่น แถบนี้เต็มหมดเลยไงครับห้องเนี่ย
ค่ะเพราะว่าจองยาวอยู่
จองยาวหมดเลยใช่ไหมฮะ
แมน
นี่ข้างล่างก็เป็นแบบนี้
อยากหมดช่วงแล้ว
<laughs> สวยมาก สวยจัดอะ ถ่ายวิดีโอหน่อยนะแป๊บ เป็นไง ถ่ายวิดีโอชูไม้ชูมือหน่อย กางแขนหน่อยเออ ดูหมอกดูหมอก
สวยมาก
สวยมาก
นี่แบบนี้
ดูหมอก ผ่านหัวไป ก็ขึ้นนิดนึง ถามว่าขึ้นไหมก็ขึ้นอยู่
ฝนตกเนี่ย
อืม
อาบน้ำแทบไม่ทันเลยเนี่ยวันเนี้ย
ทัน ไม่เป็นไง สวย จ้าบจริงๆ
เขาเอาหมอกไว้นี่เอากิ่งไม้ไผ่ไง
เขาบอกเรากินไข่ ไม่กินกาแฟไง
ใช่จะถ่ายรูปแม่ใช่ป่ะ
ถ่ายวิดีโอ <laughs> หล่อจัด เฟี้ยวอ่ะ ขนาดวิดีโอยังเฟี้ยวอ่ะ
อุ๊ย ตัวนี่ตามมายันนี่เลยเหรอ
ตัวอะไร
อยู่ห้องก็ตาม
เหมือน ต่ออ่ะ
ถ่ายกันหมดอะเก็บ
หลังจากนั้นเราก็กลับที่พัก และแล้วหมอกก็เต็มเลย หนาเลยครับผม มองไม่เห็นแล้วครับ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะไม่เห็นถนน หนามาก
ไอ้จอยหาไม่เจอ
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้นี่พ่อหยิบมาเลย
ข้างประตู
ข้างประตูอะ
มันจะมีตรงนี้มีซอกเบาะเนี่ย ขาใต้ขา
อ๋อ ใต้เบาะใต้เบาะ กิ้งมันกิ้ง ไม่หนาวครับ นี่ไง
เห็นปะ
แต่หมอกตอนแรกนึกว่ามันไม่ขึ้นที่ถ่ายเมื่อเช้าอ่ะ
โหดูเด็กให้มืดหมด ส่องไปหาจอยข้างบน ถ่ายห้องพักให้เขาด้วยว่าหมอกมันขึ้น
เนี่ยมันขาวแบบขาวมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มองไม่เห็นถนนกลับแล้วตอนนี้
ใช่อันเนี้ยมันภูไฮต้าโฮมสเตย์เนี่ยมันก็มีเป็นหลังๆอย่างเงี้ย แล้วตรงเนี้ยเป็นร้านหมูกระทะเนี่ยเห็นปะหมูกรอบ
บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ดูดิ หมอกเพียบ
แต่ข้ามเขามา
คุ้มราคาแล้ว
พี่นุชเขาชอบสายเที่ยวอยู่แล้วอ่ะ เออใช่
หลังจากรับบรรยากาศหมอก ในยามเช้าเสร็จเราก็จะกลับ กันแล้วนะครับ นี่ขากลับเราก็จะไปแวะ วัดผาซ่อนแก้ว แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วเราก็ไปแวะทุ่งดอกไฮเดรนเยีย เพื่อซื้อของฝากแล้วก็กลับบ้านชัยนาทนะครับผม วันหน้าไว้เจอกันใหม่นะภูไฮตาก และนี่คือบรรยากาศขากลับทาง เพชรบูรณ์ ฝนตกด้วยทั้งทางเลย อากาศดีๆ
ตอนนี้ลงมาดูดอกไม้ไฮเดรนเยียนะครับ ที่สวนไฮเดรนเยีย
ขออภัยในความสั่นของกล้องนะครับ เพราะผมไม่มีขากันสั่นของกล้องนะครับ GoPro ก็ยังไม่มีครับ รอก่อนครับ ไม่มีตังค์ซื้อครับตอนนี้ ดูแบบนี้ไปก่อนนะครับ
โอ้มันมีขั้นต่ำ90 บาทครับสตาร์ทขึ้นไปครับ ครับผม เข้าไปชมกันได้ครับเผื่อมีลูกกันนะฮะถูกใจค่อยซื้อนะฮะ ทำให้ชมนะครับไม่ได้บังคับขายนะครับ ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะฮะเข้าไปชมถูกใจค่อยซื้อนะครับ
ไม่หมดแล้วเต็ม สวัสดีจุกรู วันนี้มา ดูดอกไฮเดรนเยีย ตามมาตามมา แล้วแต่ จุดสูงสุด Go let's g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 o เอ็งจะถ่ายตรงนี้ป่ะเอิญมุมนี้กว่ามั้ง สวัสดีครับ ดอกไฮเดรนเยีย นี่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  สวยมากเลย มาดิพ่ออยู่บน นี่พ่อนี่ถ่ายรูปให้หน่อย
กระโปรงเป็นเสื้อนั่ง
สวยเลยไง สวยเลย สวยพอดีเลย
ที่พี่อยากสวยเหมือนน้อง
ดังแล้วเป็นดาราแล้ว ตอนนี้เป็นดาราแล้ว
ลมทรงเชงสิ่งเป็นท้อ รัก ลงท้อ ออนี่ เฮ้ยข้างบนยอดอะไรเงี้ยเนี่ย จัดฟรี
ถ่ายรูปสารแหน่สีม่วงให้หน่อย
ถึงแล้ว ถึงแล้วทริปสุดท้ายก็กลับบ้าน
แม่ยังไม่ได้ถ่ายสารแหน่เลย
จอย เราด้วย
รอแม่กันดิ อ่า ถึงแล้ว ขาสั้นใช่ไหมเดี๋ยว
กลัวเองโดนต้นสอยไม่ใช่หรอกขนาด
มาแล้ว แม่อะพ่อ
ไม่เอาบ่ไหวแล้ว
วิดีโอ
เราก็ดีใจนึกว่าถ่ายเรา
ถ่ายวิดีโอไง เดี๋ยวไปลงให้
เองก็ยืนตรงนี้ดิยืน
ตรงไหน
เนี่ย
จบทริปแล้วครับ เจอกันใหม่ ไม่รู้จะไปไหนต่อ เดี๋ยวจะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ หัดถ่ายอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม